หนูอยากได้ดอกเบี้ยถูก
อยากได้เงินต้นสูง
ๆ แล้วดอกเบี้ยแต่ละที่ต่างกันยังไงอะพี่ไอาย
ถ้าเป็นของรัฐบาลนะนะ เงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาท ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เงินต้นมากกว่า ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แต่ถ้าในส่วนของเอกชน เงินต้น สองพัน บาทแรก เขาจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เงินต้นมากกว่า สองพัน บาท จะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน อ่ะ งง งงไงดิ ไม่ต้องงง เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะ ถ้าเกิดเราไปจำนำเนี่ย เงินต้น สองพัน บาทเท่ากัน ระยะเวลาฝาก หนึ่ง เดือนเท่ากัน แต่ รัฐบาลดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เสียดอกประมาณ ห้า บาท ส่วนเอกชนดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เราก็จะเสียดอกประมาณ สี่สิบ บาท แต่ส่วนใหญ่เอกชนจะให้ราคาทรัพย์ที่สูงกว่านะ
อ๋อ แบบนี้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเยอะ
นั่นน่ะดิ งั้นไปกันเลยไหมตัง
ไป
ไป
ไปด้วย
ไปดิ
ไป
โอเค